สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะ มาประกอบเครื่อง Honda Dream นะครับ Dream Dream ร้อยนะครับ ตัวนี้ ก็ ทำเครื่องใหม่หมดนะครับ เปลี่ยน ลูกปืนเปลี่ยนอะไรใหม่หมดนะครับ หรือว่าอะไรตรงไหนที่มันจำเป็นแล้วมันสึกหรอเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ได้ นำไปปรับใช้นะครับ หรือว่าจะลองทำเองดูนะครับ ศึกษาไว้เผื่อมีความสามารถก็ลองทำดูนะครับ ผมพยายามจะทำโดยที่ ให้ใช้เครื่องมือบ้านๆทำได้ ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เครื่องตัวนี้ผมได้ผ่าเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนนะครับ ก้านสูบนะครับ เปลี่ยนก้านสูบ นะครับ เปลี่ยนก้านสูบใหม่นะครับ ซึ่งก้านสูบเดิมนั้นนะครับ ผมจะบอกให้ ดูนะครับ นี่นี่ มันเป็นรอยอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้ถอดสลักออกมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าตอนที่เราไม่แยกออกเราก็ โยกดูได้นะครับ แต่อันนี้ผมก็ได้แกะออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านสูบ ใหม่นะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก้านสูบใหม่ เดี๋ยวมาดูสลักนะครับ ถ้าสลักของใหม่นะครับ มันก็จะเรียบเงานะครับ ไม่มีรอยเส้นเหมือนอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ การที่มีรอยเส้นอย่างเมื่อกี้นี้ มันก็จะทำให้มีเสียงได้นะครับ ก้านมันเริ่มหลวมลื่นแล้ว โยกได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับก้านสูบก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วพวกลูกปืนต่างๆนี่นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพื่อที่ ความลื่นของเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องเสียงด้วยนะครับ เพราะว่า รถมันใช้งานมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเราใช้ของเก่ามันสึกหรอมาแล้ว มันก็จะเกิดเสียงดังได้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เรื่องลูกปืนนะครับ การสูบลูกปืนแล้วก็มาดูลูกสูบนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อเหล็กนะครับ ดีมก็จะเป็นเสื้อเหล็กอยู่แล้วนะครับ ลูกรหัสเครื่องก็ จี เอ็น ห้า นะครับ ลูกสูบ จี เอ็น ห้า ตอนนี้ก็ราคาสูงแล้วนะครับ หายากแล้วนะครับ ราคาแพงมากนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละลูกนั้นก็ราคาเอาเรื่องพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ ฝาสูบนะครับ ฝาสูบตัวนี้เราทำการ บดวาล์วใหม่นะครับบดวาล์วใหม่แต่วาล์ว ไอ ดี เราเปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากว่าวาล์ว ไอ ดี ของเดิมนั้นนะครับเดี๋ยวผมหยิบของเดิมมาให้ดูนะครับ นี่ของเดิมนี่มันใบวาล์วมันบางแล้วนะครับเห็นไหมครับมันบางแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนใบวาล์วใหม่นะครับ เราก็ทำการบดเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบนะครับเราจะทำ ทีละขั้นนะครับ เพื่อ เอฟ ซี สามารถดูแล้วก็ทำตามได้นะครับก็ จะ ไป อัดก้านสูบตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปอัดก้านสูบก่อนเสร็จแล้วก็จะมาเริ่มประกอบเครื่องให้ เอฟ ซี ดูเลยนะครับส่วนการอัดประกอบก้านสูบนั้นนะครับผมขอแนะนำนะครับถ้า เอฟ ซี บางท่านไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถหรือไม่มีเครื่องมือไม่มีประสบการณ์ตรงจุดนี้ผมแนะนำให้ไป จ้างช่างหรือโรงกลึงที่มีความรู้มีความชำนาญด้านนี้เขาทำดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้ เราทำไม่เป็นและเราทำผิดพลาดขึ้นมานะครับมันจะเกิดปัญหานะครับเพราะว่ามันมีรูน้ำมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเวลาใส่รูน้ำมันต้องตรงด้วยนะครับถ้าไม่ตรงมันจะไม่มีน้ำมันที่เข้าทางด้านนี้นะครับมาเลี้ยงก้านสูบก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับสำหรับมือใหม่บางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือบางท่านมีไฮดรอลิกแล้วก็ ถอดออกมาแล้วก็งงแล้วคราวนี้จะต่อยังไงนะครับก็รูน้ำมันตัวนี้นะครับมันก็จะต้องตรงกับรูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็โอเคเดี๋ยวผมอัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาประกอบกันนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือหรือเครื่องมือไม่ครบไม่มั่นใจอะไรก็จ้างช่างเขาดีกว่าส่วนเวลาเราประกอบข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าเราจะใส่ชุดเกียร์ใส่อะไรยังไงแล้วชุดเกียร์เราจะตรวจเช็คยังไงอะไรตรงไหนต้องเปลี่ยนบ้างนะครับก็มาคอยติดตามชมกันนะครับ โอเคการสูบนะครับชุดข้อเหวี่ยงก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงสองข้างก็เรียบร้อยเฟืองขับโซ่นะครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเฟืองขับตรงนี้นะครับเนี่ยเฟืองขับตรงนี้ นี่นะครับเฟืองขับตัวนี้ที่ผมบอกก็คือว่าเฟืองขับตัวนี้ชอบมีปัญหานะครับบางคนก็จะใส่ mark ไม่ตรงก็จะทำให้ รถวิ่งมีปัญหาได้นะครับและเดินไม่นิ่งฉะนั้นนะครับก่อนที่จะแกะตัวนี้ช่างทุกคนเขาก็ต้องเช็คแล้วนะครับว่า mark เฟืองตัวนี้มันอยู่ที่ตำแหน่งไหนเวลาใส่กลับก็จะใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อเหวี่ยงเดี๋ยวก็จะ มาบดวาล์วตัวนี้ต่อนะครับเดี๋ยวผมบดวาล์วตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมา ประกอบ ชุดเกียร์กันต่อนะครับเพราะเราใส่ข้อเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ชุดเกียร์ประกอบแทงกลางได้เลยนะครับ ฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วผมก็ได้ ทำการบดวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เทสรั่วแล้วนะครับไม่รั่วนะครับใช้งานได้น้ำมันกรอกนะครับเช็คก็ไม่รั่วไม่ซึมถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับรถเดิมๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่มีการแต่งเพิ่มกำลังอัดนั้นก็จะต้องมีการ เช็คอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงจุดนั้นแรงอัดมันสูงวาล์วต้องปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับก็มาดูการ ประกอบฝาวาล์วกันนะครับว่าจะ มีวิธีการประกอบยังไงนะครับบางท่านอาจจะ ยังไม่รู้นะครับเป็นมือใหม่ เอฟ ซี มือใหม่อยากจะลองทำดูถอดฝาวาล์วมาแล้วนะครับยังไม่รู้ ว่าถอดยังไงแล้วประกอบยังไงตรงจุดนี้ตอนถอดผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวจะทำคลิปตอนประกอบให้ดูแล้วกันแล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องดูที่แคมนะครับลูกปืนเช็คไม่แตกไม่อะไรก็ใช้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็นำ นะครับ แคมใส่เข้าไปเลยนะครับเอาด้านนี้นะครับด้านที่มาเรียบๆไม่ใช่ด้านที่เป็นยอดลูกเบี้ยวนะครับ เอาด้านที่มาเรียบๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็ นำกระเดื่องนะครับ กับสลักนะครับที่เวลาถอดแล้วเราก็เก็บไว้เป็นชุดเดียวกันนะครับเพราะว่าการสึกหรอมันไม่เท่ากันนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเราเปลี่ยนนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับเราเอาของใหม่กระเดื่องใหม่สลักใหม่มันก็ปนกันได้ทั้ง ไอ ดี เอ เสียนะครับ วิธีการใส่นะครับก็ จะ ใส่ กระเดื่องนะครับ ไปก่อนนะครับแล้วก็ สลักตรงนี้นะครับมันจะมี เกลียวสำหรับใส่น็อตเบอร์สิบสองเพื่อถอดสลักนะครับไม่งั้นเราจะถอดไม่ออกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวยกกำลังอัดเครื่องยนต์เวลาสตาร์ททำให้สตาร์ทเบาหน่อยนะครับ ก็ใส่นะครับตัวยกกำลังอัดลงไปอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ ใส่กระเดื่องนะครับ ใส่กระเดื่องเข้าไปนะครับที่รู ตรงนี้นะครับนี่นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ต้องให้มันตรงกันนะครับนี่มันยังไม่ตรงนะครับถ้ามันตรงแล้วเดี๋ยวมันก็จะพอดีนะครับตรงจุดนี้ อืม เห็นไหมครับนี่หน้าโอเคตรงแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนออกมา แล้วก็ สลักนะครับเวลาใส่ก็ต้องอย่าให้มาขวางอยู่ในรูนี้นะครับสังเกตดูดีๆต้องใส่ที่สุดนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาเวลาเราประกอบ ฝาสูบ เข้ากับเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เวลาเราใส่นะครับแล้วก็ นี่นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยถ้าอันนี้มันก็จะหมุนคล่องได้อย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายดูตอนนี้เลยนะครับ ถ้าของเดิมมามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เราแกะน็อตพวกนี้ออกนะครับน็อตสามตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ใช้ น็อต ตัวผู้เบอร์สิบสองนะครับ ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงสลักออกมานะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะ สามารถ ถอดกระเดื่องกับสลักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าผิวมันเรียบหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเป็นคลื่นเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ที่สลักก็เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกเบี้ยวด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็มือใหม่ได้นะครับ ดู เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ลองทำดู ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หรือดูแล้วมันไม่ดียังไงก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ